สบายดีป้าลุง พบพ้อช่องน้องมอสคือเก่าป้าลุงเอ้ย มื้อนี้กะหาตอนเช้าๆ ป้าลุงเอ้ย หากะมาจากบ้านหลังสีเขียว หากะมาแต่นอนบ้านหลังสีเขียวป้าลุงเอ้ย ก็สิได้กลับบ้านแต่ได้ มือกระด้างแหละ น้องเยี่ยมขับรถ น้องมอสบ่ไหว น้องเยี่ยมบ่ได้โส่งขายาวมา <laughs> แต่เพิ่นสิหนาวป้าลุงเอ้ย ตอนนี้กะหมอกก็ยังบ่ทันระเบิดซ้ำป้าลุง มือน้องมอสกระด้างเลย จับโทรศัพท์กระด้างป้าลุงเอ้ย <laughs> หนาวอีหลีเด้อป้าลุงเอ้ย กว่าฮอดเอามือแช่น้ำแข็งป้าลุงเอ้ย จนกระด้างเลยยามเช้าป้าลุงเอ้ย ตอนนี้กำลังสิเมือป้าลุง ตอนนี้น้องเยี่ยมบ่ไหว บ่ไหว น้องเยี่ยมสั่นแล้วป้าลุงเอ้ย เดี๋ยวอีกหมู่บ้านแล้วป้าลุงเอ้ย งัวเขาปล่อยงัวแล้วป้าลุง เขาเจ้า เขาปล่อยงัว ซ้ำนี่ปล่อยงัวแล้วป้าลุง พุ้นน่ะป้าลุง เห็นกองไฟเขาเจ้าป้าลุงเอ้ย เขาดังไฟผิง น้องมอสอยากไปผิงไฟนำเขา น้องเยี่ยมพาซิ่งป้าลุงเอ้ย น้องเยี่ยมก็ผิงไฟป้าลุง เห็นเฮือนหลังใดก็ผิงไฟเบิดละป้าลุงเอ้ย แต่ตอนนี้ก็แข็งแล้ว ฮอดขัวป้าลุงเอ้ย โอ้ เขาเฮ็ดขัวเด้ป้าลุง เขาเฮ็ดทางใหม่ เฮ้ย นะ น้ำหมอกตกป้าลุงเอ้ย แดดยังบ่ทันละมีเลย หมู่เจ้าก็แสบน้อยตื่นนอนยังป้าลุงเอ้ย ซ่ำนี้นะ ซ่ำนี้นะ ถ้าแม่นน้องเยี่ยมนอนอยู่เฮือนยังบ่ทันตื่นซ้ำป้าลุงเอ้ย อันนี้ก็น้องมอสปลุกมาเด้อป้าลุงเอ้ย เพิ่นยังตื่นอยู่นะ น้องเยี่ยมนะ โอ้ย หนาวเด้น้องเยี่ยม ใจเย็น ป้าด ป้าลุงเอ้ย เขาเฮ็ดอีสังนะป้าลุง ต้อนหลีนะป้าลุงเอ้ย อย่างโหดว่า รถไถ เป็นตาหนาว บ่แม่นเป็นตาหนาว ลูกหนาวอีหลี หมู่เจ้าก็ขอน้องมอสดังไฟบ่ ป้าลุงเอ้ย อยู่เฮือน อย่าพาซิ่ง หนาวเด้ โอ้ย เห็นว่าก็ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น ลมแฮงขนาดป้าลุงเอ้ย แฮงตอนเช้าอยากแฮงบ่ได้แต่ที่สวยมาแบบ ปาดโธ่ แต่ตอนนี้น้องมอสน่ะกรอบพอแล้ว แต่ไปตากแห้งก็กรอบพอดีป้าลุงเอ้ย อันนี้ตากลม นี่นะ จนแบบว่าจะจับโทรศัพท์บ่อยากอยู่แล้วป้าลุงเอ้ย เดี๋ยวนี้นะ โคตรหนาวเลย เดี๋ยวถ้าเบิ่งป้าลุงอะ ไฟในดังไฟผิง เห็นกองไฟของเขานี่อยาก โอ้ย อยากผิงนะป้าลุงเอ้ย ก็หนาว พุ้นนะ ทางนี้ก็กองไฟนะป้าลุง แม่น ทางนี้ก็กองไฟป้าลุง บ่ เขาให้จอดเลย ไปเลย อันตอนนี้เพิ่นตากสิอันเฮ็ดสาบลุง สานสาบ ปิดนี่นะ เยี่ยมจับเป็ดลุง โอ้ หนาวดิ ฮอดเฮือนน้องมอสแล้วลุง ตอนนี้ก็ ขอกองไฟเฮา หักน้อย เยี่ยมดังไฟผิงเด้อ เก็บลงมันค่อยอยู่ น้องวิยังแต่ตื่นซ้ำปะลุงเอ้ย โอ้โก้ย หากะตื่นบ่ ได้แสหน่อย ดังไฟผิงน้องเยี่ยม มีกองไฟน้อยหนึ่งปะลุงเอ้ย ตอนนี้บ่ค่อยหลาย โอ้ย ไม่ไหวแล้ว น้องเยี่ยม ตอนนั้นกำลังจูไฟอยู่ลุง จู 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 หนาวดิ <coughs> ฮะ
ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรใส่
เอา หาพื้น แม่น้องมอสหากะตื่นนอนปะลุงเอ้ย น้องวิยังบ่ทันได้ตื่นซ้ำปะลุง พุ่นน่ะ เพิ่นหากะตื่นนอน น้องเยี่ยมกับน้องมอสปลุกเอาปะลุงเอ้ย สวนเฮาเพิ่นก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วปะลุงเอ้ย หนาวจนมันกระด้างเด้ สวนเฮาเพิ่นก็เฮ็ดแล้วเลย พุ่นน่ะปะลุง ปลูกเรียบร้อย <coughs> ปลูกหอมบั่วปะลุง หมู่เจ้าว่าเพิ่นสิปลูกผักหยังแหน่พุ่น นี่ก็หอมบั่วปะลุง ปลูกหลายนานขนาดปีนี้ หนาว มานั่งผิงไฟบัดนี้ปะลุง ไฟก็บ่มีให้นั่ง แม่นไฟก็บ่มีให้ผิงปะลุงเอ้ย จนสั่นเลย มาน้องบีปะลุงเอ้ย ฮะ ไอเจ็บคอแม่น้องมอส กองไฟนะปะลุง <laughs> กองไฟผิง นึ่งข้าวแล้วบ่
ยังนึ่งข้าว
ข้าวยังบ่ทันได้นึ่งปะลุงเอ้ย ผิงไฟก่อนนะ กองไฟน้องเยี่ยมปะลุง สิได้ผัวนำหมู่อยู่บ่ กองไฟน้องเยี่ยมนี่
ปลูกผักแล้วบัดนี้
หึ น้องทันปลูกเบิดบ่
เนี่ยปลูกผักเด้อ
ลงมือน้องเยี่ยมปลูกผัก ก่อขึ้นใหญ่ๆ แหน่เห็นว่ากองไฟกะ นึ่งข้าวแล้วซะแม่ ยังบ่ทันได้นึ่งข้าวปะลุงเอ้ย แจ้งเลย น้องเยี่ยมหยัง คุยผู้บ่าวบ่ แสบน้อยยังบ่ทันได้ตื่นซ้ำกับพ่อ
แสบน้อยนอนผู้เดียว พ่อไปต่อไก่
กายมาเห็นกองไฟกองบักใหญ่นี่อยากแว่ผิงนำป้าลุงเอ้ย เขายังบ่ทันเอามาส่งเสาป้าลุงเอ้ย เลยบ่ทันได้ย่อเฮือนป้าลุง เฮ็ดก่อมาสองห้องป้าลุง ย้านเงินบ่พอ ก่อไว้ซื่อป้าลุงเอ้ย หากขุดแล้วแล้วเสากะ ถ้าตั้งแต่ แม่นขุดแล้วแล้วขุมกะป้าลุงเอ้ย ถ้าตั้งแต่เสาก่อมาสองห้องป้าลุงเอ้ย เพราะว่าเงินบ่หลายเลยก่อมาสองห้อง อย่างบ่ได้ก็บ่ได้แอ้มป้าลุงเอ้ย แบบว่าได้มาแล้วก็เทิงขึ้นซื่อเนาะแม่ เทิงขึ้นซื่อก็พอ ขี่รถมานะจนกระด้างเลยขี่รถมานะ มื้อใดเขามาส่งเสาซะ มื้ออื่น มื้ออื่นเขามาส่งเสาป้าลุงเอ้ย ส่งแล้วก็สิได้ เขามาส่งแล้วก็สิได้ย่อเฮือนป้าลุง <coughs> มาเลาะผิงไฟแถวหมู่บ้านบ่ป้าลุงเอ้ย <laughs> เลาะผิงไฟแต่กลางบ้านใช่บ่ หนาวอีหลี กองไฟเฮาโลดบ่มีไฟป้าลุง มีแต่ควัน บ่มีไฟ เดี๋ยวถ้าเบิ่งแสบน้อยตื่นป้าลุงเอ้ย ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยัง โตป้าลุงเอ้ย น้องเยี่ยมดังไฟติดแล้ว ผิงไฟอุ่นแล้วป้าลุงเอ้ย เพิ่นสิมาปลูกผักบาดนี้ป้าลุง แสบน้อยยังบ่ตื่น แดดออกแล้วตอนนี้กะ น้องเยี่ยมผิงไฟอุ่น แล้วก็มาปลูกผักน้องเยี่ยมป้าลุง ปลูกผักบั่วป้าลุงเอ้ย ผักหอมบั่ว <coughs> ยังนานหนึ่งป้าลุงเอ้ย ยังสองนานเนาะ ยังเหลือสองนานป้าลุง น้องเยี่ยมลงมือปลูกเองเพิ่นว่า นานตัวนี้ นานตัวนี้บ่ฮู้จักว่าไผปลูกป้าลุงเอ้ย ตัวนี้น่าสิเป็นแม่น้องมอส แล้วก็น้องเยี่ยมน่ะก็สิแม่นป้าลุง <coughs> หอมบั่วกำลังงามป้าลุงเอ้ย กาดเลย น้องเยี่ยมลงมือปลูกผักเองป้าลุงเอ้ย นาต้นนี้แต่บ่ฮู้ว่าสิงามหรือบ่งามของน้องเยี่ยมนะป้าลุงเอ้ย
ว้าว แต่ละปีก็ปลูกอยู่แต่ว่า
น้องเยี่ยมแต่ละปีก็ปลูกอยู่แต่ว่า เจ้าผู้บ่าวก็ว่า บ้านจะปลูกหอมอยู่ว่าซั่น ปลูก เดี๋ยวข้อยสิไปขอหอมเจ้าแหน่ ผู้สาวก็ว่า ผู้บ่าวก็ว่าซั่นเนาะ จักหน่อยก็จะปลูกหอมอยู่ ซั่นก็อีแม่ปลูกเบิดอยู่ <coughs> น้องเยี่ยมกำลังหนิบป้าลุงเอ้ย หนิบเอาบ่ เออ มันออกงอกแล้วป้าลุงเอ้ย น้องเยี่ยมหนิบเอา ปูกแบบนี้เนาะ
ปูกแบบใด
แสบน้อยยังบ่ทันตื่นซ้ำป้าลุงเอ้ย สวนบ่ใหญ่ป้าลุง เพราะว่าที่ดินมันบ่ใหญ่ป้าลุง
โอ้ย ครั้งแรกได้ปลูกผัก
เอ้า ครั้งแรกน้องเยี่ยมว่าป้าลุงเอ้ย ครั้งแรกได้ปลูกผัก
ในปีนี้เด้
ในปีนี้บ่ โตป้าลุงเอ้ย ยังว่าคือเป็นจังซี่นี่ มันคือถอนออกป้าลุงเอ้ย
โอ้ย ไก่จิกเด้
ไก่บ่นี่นะ
เออ เสียบเข้า
บ่แล้ว น้องเยี่ยมว่าไก่จิกป้าลุงเอ้ย <coughs> เพื่อสิแล้วนานหนึ่งแล้ว <laughs> บ่แม่นง่ายๆ ยังเหลืออีกนานเทิงอีกนานหนึ่งป้าลุง ฮะ เออ สิหว่านผักกาดกับผักซีป้าลุงเอ้ย นานเทิง
บ่ฮู้ว่าสิเห็นของข้อยอยู่บ่
แต่ตอนนี้น้องมอสก็เก็บทรงบ่ได้ป้าลุงเอ้ย หนาว ไปผิงไฟดีกว่า ผิงไฟอุ่นจึงสิมาสอนน้องเยี่ยมป้าลุงเอ้ย บ่ไหว หนาวแฮง กองไฟเฮาก็ลุกแล้วป้าลุงเอ้ย วันนี้น้องมอสขอลาปิดคลิปป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสแหน่เด้อป้าลุง ถ้าพ้อกันคลิปหน้าป้าลุง สบายดี